เลื่อยไร้สายครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยแบตเตอรี่นะครับนะ สามารถตัดทอนกิ่งไม้ได้สบายๆเลยครับ ตัวโซ่ตัวนี้เป็นแบบ แปด นิ้วนะครับนะ มาพร้อมชุดบังใบนะครับนะ ตรงนี้เป็น safety นะครับบังมือเวลาใช้งานนะครับนะ แล้วนะครับมาพร้อมนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ทองแดงแท้นะครับนะ มีชุดระบายความร้อนในตัวนะครับ และตัวนี้มีระบบช่วยนะครับหยุดนะครับกรณีที่นะครับโซ่ติดนะครับ หรือว่าเกิดการบิดงอของตัวบาร์ตัวนี้นะครับนะนะตัวเครื่องครับน้ำหนักเบานะครับ ใช้งานได้ทั้งพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายนะครับนะ ตัวนี้นะจาก สองพันเจ็ดร้อย ตอนนี้เหลืออยู่แค่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ครับ มีเลือกแบตเตอรี่นะครับ ทั้งแบตเดี่ยวและแบตคู่นะครับ แล้วแต่พี่ๆนะครับใช้งานนะครับนะ ใครที่ต้องการแบตสำรองไปก็เลือกไปเลยครับ เป็นแบตคู่ไปเลยนะครับนะ ใช้จะได้สบายใจนะครับนะ ตัวนี้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับนะ แล้วใช้งานได้จริงนะครับนะ สามารถใช้งานได้นะครับ หลากหลายเลยนะครับ พกเข้าสวนครับ พกพาง่ายนะครับนี่ น้ำหนักเบานะครับ ใครอยากได้กดเลยครับ ในตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือครับ